โห น่ากินจัง นายไปเอามาจากไหนเนี่ย
ที่ไหนมีลำธารที่นั่นก็ต้องมีปลา
จริงด้วย อร่อย นายว่าคนที่ยิงรถเราวันนี้ มันต้องการจะฆ่าใคร
ผมมั้ง
นายไปมีปัญหาเขาเหรอ
ไม่มี
งั้นเขาก็คงตั้งใจจะฆ่าฉัน
อ๋อ แฟนเก่าหึงโหด ก็เลยส่งคนมาฆ่าแบบนี้เหรอ
บ้าฉันไม่เคยมีแฟน
อ๋อ โสด
ฉันว่าบางทีคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องเนี้ยอาจจะเป็นนายแสวงก็ได้นะ
ทำไม คุณกับเขา มีปัญหาอะไรกัน
ก็บางทีเขาอาจจะอยากได้เหมือง อยากได้ทุกอย่างที่พ่อฉันสร้างขึ้นมาก็ได้ ตอนนั้นฉันเป็นครูอยู่ที่พระนคร ก็เลยไม่รู้เรื่องที่เกิดขึ้นเลยจนกระทั่งป้าชื่นส่งจดหมายมาบอก
เอกสารจดทะเบียนของบริษัทเหมืองแร่สินสยาม มีการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดอะไรนิดหน่อยจะได้ทำธุรกรรมคล่องตัวขึ้น
แล้วที่คุณอาลีอ่านตรวจทานเรียบร้อยแล้วนะครับ
โอ้ย ไม่ต้องตรวจต้องทานอะไรหรอกครับ นี่คุณพิทักษ์นี่คนเก่าคนแก่ของผมเอง ส่วนหนุ่มรูปหล่อนี่แสวงก็ลูกชายคุณพิทักษ์ สองคนนี้จะทำอะไรก็เหมือนผมทำนั่นแหละไว้ใจได้ 100% ค้ายาเสพติด นี่มันอะไรกันเนี่ยสารวัตร
คุณอาลีตกเป็นผู้ต้องสงสัย ว่ามีส่วนร่วมในกระบวนการค้ายาเสพติด เขามีหลักฐานว่าเมืองสินสยามของคุณ ได้สั่งสารตั้งต้นในการผลิตยาเสพติด มากักตุนไว้เป็นจำนวนมาก
เป็นไปไม่ได้ สารวัตรก็รู้ ผมทำเหมืองแร่ ผมเป็นนักธุรกิจทำมาหากินสุจริตแล้วผมจะไปยุ่งไอ้ยาเสพติดบ้านี้ได้ยังไง
เพราะงั้นก็ตอบคำถามผมมา ว่าใบสั่งซื้อพวกนี้ มาจากเหมืองคุณหรือเปล่า
ไม่ สารวัตร นี่มันต้องมีการเข้าใจผิดอะไรเกิดขึ้นแน่ๆเฮ้ย พิทักษ์ พิทักษ์ แกกับลูกอธิบายมาสิ ว่าไอ้ใบสั่งสินค้าเนี่ยมันมาได้ยังไง ฮะ
ก็ผมทำตามที่คุณอาลีสั่งไงครับ คุณอาลีเป็นเจ้าของ ผมเป็นลูกน้อง ผมจะสั่งซื้ออะไรเองโดยพละการเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับ
เฮ้ย แกพูดอย่างนี้ได้ยังไงวะ แกก็รู้ว่าหลังๆฉันมัวแต่ยุ่งวิ่งเรื่องสัมปทานเหมือง แล้วฉันก็ไว้ใจมอบหมายธุรกิจทั้งหมดในนี้ให้แกกับลูกดูแล แล้วใครใช้แกไปสั่งไอ้ของบ้าพันนี้มาฮะเกิดเรื่องอย่างนี้แล้วแกจะมาโยนความผิดให้ฉันได้ยังไงวะ
แต่ในใบสั่งของคุณเป็นคนลงนาม สั่งเองเซ็นเองหลักฐานชัดเจน ทำผิด ก็อย่าโยนความผิดให้กับลูกน้องสิครับ
แกมันสุหัวทรยศฉัน พ่อ แกปล่อยฉันแกเลวแกทำอย่างนี้กับฉันได้ยังไง
แล้วคุณพิทักษ์ล่ะครับ หายไปไหน
นายแสวงอ้างว่าพ่อของเขาตรอมใจเพราะว่าเป็นห่วงพ่อฉัน แต่ป้าชื่นบอกว่า ความจริงแล้วนายพิทักษ์ ไปมีปัญหากับพวกกั้งที่มาร่อนทอง ก็เลยถูกยิงตาย
ถึงว่าล่ะครับ นายแสวงถึงได้จงเกลียดจงชังพวกที่มาร่อนทองในเหมือง แล้ว คุณ อารีล่ะครับ
จู่ๆพ่อฉันก็ถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาล แล้วก็กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น ถามหมอหมอก็บอกอะไรที่ไม่ชัดเจน แล้วนายแสวงเขาก็เอาแต่อ้างถึงเอกสารที่พ่อฉันเซ็นมอบอำนาจให้ แล้วก็เข้ามายึดเหมืองครอบครองทุกอย่าง แม้แต่ฉันเองที่เป็นลูกสาว ก็ไม่มีสิทธิ์ทำอะไรเลย